สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคน วันนี้ลมแรงมากเลย กว่าทุกวันนะคะ วันนี้ลมแรงมากเลย ช่วงนี้จันทบุรีจะลมแรงแรงเนาะ ลมแรง สุขภาพ ดี <laughs> ลมแรงแต่สุขภาพดี ทุกคนได้ไปซื้อแว่นมาจากใน Shopee 200 กว่าบาทมั้งแต่ว่าใส่กันแดดได้นะคะ กันลมเงี้ยเนาะ ช่วงนี้นะคะ ลมก็จะแรงมากและอากาศก็จะเย็น แต่เราทุกคนสามารถมีสุขภาพดีได้ทุกคน กาดอย่าให้ตกนะ ถ้าวันนี้เราทำสมดุลร่างกายดีเนาะ ไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไงไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะคะ โดยปกติถ้าเป็นช่วงอากาศอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ถ้าคนไม่ได้ดูแลสุขภาพมันก็จะแบบเหมือนจะเป็นไข้ได้ง่าย จะเป็น นู่นนี่นั่นได้ง่าย เพราะว่าภาวะอากาศร้อนหรือเย็นมันส่งผลต่อสมดุลของร่างกายของเรานะคะ เดี๋ยวถอดแว่นแป๊บนึง แล้ว อากาศหนาวเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเกลียดมากเลยนะทุกคน เพราะเนี่ยขี้หนาวนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยพอสุขภาพดีเนี่ย มันก็เหมือนเราสะเทินน้ำสะเทินบกทน เขาเรียกว่าไม่ได้ทน คือมันอยู่ในสภาวะที่หลากหลายได้แล้วอะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะอยู่ลำบากนะ เวลาอากาศหนาวมาแต่ละทีอย่างเงี้ย จะเป็นคนที่ขี้หนาวเนาะ แล้วก็จะรู้สึกว่า เพราะว่าอย่างนี้นะทุกคน เวลาที่ร่างกายของเราเนี่ย ภูมิคุ้มกันของเราบกพร่องเนาะ ซึ่งคำว่าภูมิคุ้มกันมันก็คือต้นทุนในร่างกายของเราค่ะ คำว่าต้นทุนในร่างกาย มาถึงก็พูดเลย เรื่องสุขภาพ ต้นทุนในร่างกายทุกคนรู้ไหมคืออะไร ก็คือระบบอัตโนมัติเนาะ ถ้าระบบอัตโนมัติต้นทุน ในระบบร่างกายของเรา ระบบทำความร้อน ระบบทำความเย็น ระบบการ ส่งสัญญาณ ระบบของการ จัดการพิษ ระบบของการดูดซึม ระบบของการเผาผลาญอะไรเขาเรียกว่าระบบ ถ้าระบบของเราโอเค เราจะอยู่ในโลกใบนี้อย่างมีความสุข แต่ถ้าระบบมันรวน มันจะอยู่ไม่ค่อยมีความสุข ร่างกายมันก็จะทรมาน มันจะไม่ค่อยสบายตัวค่ะ แต่ถ้าระบบมันดีเราจะสบายตัวนะทุกคน วันนี้เนก็มาทักทาย ทุกๆคนเนาะ และเนทำคอนเทนต์เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของ วิธีการทานพวกสารสกัดนะคะ ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเดินเล่นแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวก็จะมาทำเป็นคลิปสั้นๆดีกว่า เพราะว่าเวลาไลฟ์สดเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ดูทั้งหมดทั้งไลฟ์นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำเป็นช็อตสั้นๆ ซึ่งเพื่อนๆที่มาเจอกันในไลฟ์นะ มีคำถามอะไรก็ถามเนได้ ตอนนี้มันเป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย น่าจะ10โมงปะ แต่ว่าอากาศดีมากเลยนะ ไม่ร้อนนะคะ ปกติมายืนตรงนี้มันจะแดดร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะ อันนี้แบบอากาศไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วตื่นเช้ามาเนี่ย คำว่าอากาศอย่าให้ตกนะทุกคน เอาแบบพื้นๆเลยก็คือ คนเราอ่ะ ถ้ายังเลิกโกรธไม่ได้ เลิกโมโหไม่ได้ มันจะป่วยเนาะ เมื่อเช้าเนเปิดมาเจอ คอมเมนต์ที่บางคนก็คอมเมนต์แบบแรงๆมาอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยไม่ใช่ไม่รู้สึกนะทุกคนก็รู้สึกแต่พอรู้สึกได้แล้วเราเขาเรียกว่าจับอาการจิตใจของเราทันน่ะ พอเราจับอาการจิตใจของเราทันนะเราก็จะไม่เขาเรียกว่าไปหลงกับความรู้สึกที่ไม่ดีตรงนั้นเนาะเราสลัดทิ้งค่ะอันเนี้ยเขาเรียกว่าการใช้คลื่นพลังงานรักษาร่างกายเราต้องจับพลังงานของเราให้เป็นค่ะ คำว่าจับพลังงานของเราให้เป็นคือให้รับรู้ความรู้สึกของเรา ว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงเรารู้สึกไม่พอใจเรารู้สึกโกรธ เราต้องจับให้เป็นนะพอจับเป็นปุ๊บ เราไม่ต้องไปเสพมันนะ <laughs> พอเราไม่เสพมันนะทุกคนเราก็จะไม่ป่วยมนุษย์เราทุกวันนี้ป่วยมาจากการโกรธการไม่พอใจรีบร้อนด่วนโมโหหงุดหงิด อารมณ์ ต่างๆที่มันไม่ค่อยโอเคนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะดูแลตัวเองแบบ full option อะเลิกโกรธเขาถึงบอกว่าเวลาคนที่โกรธเยอะๆจะป่วย โมโหโกรธ อารมณ์ลบๆอะนะคะมันจะป่วยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครมาคอมเมนต์แรงๆเนี่ย เนอาจจะรู้สึกแต่เนไม่โกรธหรอก <laughs> เพราะเนไม่มีนโยบายจะโกรธเนาะเนก็ตั้งใจตั้งจิต ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ว่ามันจะเหลือความโกรธที่ลดน้อยลงนะคะ แล้ววันนี้ คุยกันสบายๆบ้างนะ <laughs> ส่วนใหญ่จะคุยเรื่องสุขภาพแต่ถ้าใครมีคำถามเดี๋ยวนี้จะตอบให้นะ คุยสบายๆก็คือว่ากำลังจะพูดเรื่องนี้ทุกคนชีวิตคนเรา ขจัดความโกรธไปได้เนี่ย อันนี้คือการถอนพิษออกจากร่างกายอย่างดีมากเลยนะคะถอดถอนพิษ ขจัดความรู้สึกไม่พอใจถอดถอนพิษแล้วก็อยู่กับความรู้สึกที่ก็เรียกว่า ทุกๆสถานการณ์เอามันมาเป็นบททดสอบอะค่ะทดสอบในเรื่องของจิตใจเราทดสอบในเรื่องของสมรรถนะในการที่เราจะไวต่อการเห็นและไม่เข้าไปเป็นสิ่งใดๆเนาะ อันนี้คือเรื่องสำคัญมากเลยค่ะ นะทุกคนวันนี้หลายๆคนเข้ามาฟังก็อาจจะ ตั้งใจจะมาดูลมหรือเปล่า <laughs> วันนี้ตั้งคอนเทนต์เอาไว้วันนี้ลมแรงมากกาดสุขภาพดีอย่าให้ตก กาดสุขภาพดีนะใครที่ เป็นโรคใดๆอยู่นะอารมณ์สำคัญเนาะแล้วก็การ activate ร่างกายค่ะซึ่งการ activate ร่างกายเนี่ยในส่วนของสารอาหารสารสกัดมี ที่ร้านเนะจะพูดถึงแต่ร้านเนะนะแต่กลุ่มสารสกัดมันมีเยอะในท้องตลาดนี้เนาะ เนะตื่นเช้ามาเนี่ยเนะจะเบต้ากลูแคนก่อนเลย5แคปซูล activate เม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงซึ่งสารสกัดที่มันช่วยติดกาดสุขภาพดีเนี่ยเขาจะทำงานในแต่ละ รูปแบบที่มันแบบเขาเรียกว่ามีความ ต่างกันเล็กน้อยแต่เป้าหมายเดียวกัน เบต้ากลูแคนมีเป้าหมายเสริมเกราะป้องกันทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ เป็นสมุนไพรช่วยในการเป็นเกราะป้องกันให้กับเซลล์ไม่อักเสบเนาะช่วยฟื้นฟูท่อเลือดและหลอดเลือดอันนี้คือเป้าหมายทำให้เซลล์ไม่อักเสบลดการอักเสบของเซลล์ช่วยฟื้นฟูเนาะ เบต้ากลูแคนฮอทอนนะแต่ความต่างมันจะต่างงี้ เบต้ากลูแคนเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของเม็ดเลือดขาวในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน อันนี้จุดเด่นของเขานะเขาทำเรื่องนี้ดีคนที่เป็นมะเร็งก็จึงใช้ได้ผล คนที่เป็นเกี่ยวกับภูมิต้านทานตัวเองก็จะใช้ได้ผลดีในเบต้ากลูแคนและเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุก็จะใช้ได้ผลดีสรุปแล้วมันดีหมดเลย ทีนี้เราก็ต้องเลือกทานนะทุกคนซึ่งแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นคนที่ทานเบต้ากลูแคนมาตั้งแต่ นานแล้วเนาะแล้วก็ไม่ได้เลิกทานเลยแล้วตอนนี้ก็ยังทานทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ ยืนพื้น5แคปซูลเนาะ อันนี้คือกาดแรก สารสกัดเบต้ากลูแคนกระตุ้นภูมิคุ้มกันเป็นวัคซีนอ่อนๆให้กับเราถ้าเรามีงบประมาณแล้วก็ จัดไปนะคะส่วนตัวฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 ฟื้นฟูท่อเลือดและหลอดเลือดถ้าเรามีงบประมาณอยากจะ มีท่อเลือดที่มันไม่แข็งไม่กระด้าง ภายในผนังหลอดเลือดไม่อยากให้มันมีหินปูนมาเกาะเราใช้สารอาหารใช้ฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 ตัวเนี้ยมันจะช่วยเรื่องพวกนี้นะทุกคนส่วนใครมีเกลือดำนะบางคนแบบโอ้ยงบไม่ได้มีสารสกัด ใช้เกลือดำได้ทานเกลือดำได้ต่อเนื่องทุกวันจริงๆเกลือดำเนี่ย ทานได้ทุกวันนะคะอยู่ที่ขยันทำเนาะเวลาเรามีของดีอะทุกคนของดีนั้นอะมันขึ้นอยู่กับเราขยันทำอะถ้าเราขยันทำมันก็จะเห็นผลลัพธ์กับเรานะเราสามารถทานเกลือดำได้หรือบางคนมีคลอโรฟิล กลุ่มสารอาหารพวกนี้นะทุกคนมันเป็นธรรมชาติเนาะที่มีเป้าหมายเพื่อทำให้เซลล์เราไม่อักเสบเพื่อทำให้ไปลด พิษในร่างกาย แต่ทีนี้กระบวนการลดพิษในร่างกายอย่างเกลือดำเขาลดแต่ว่าเขาลากพิษออกมาทิ้งอ่ะวัตถุประสงค์เขาจะออกมาทิ้งเนาะ เหมือนกับ ตัวคลอโรฟิลก็เหมือนกันเขาลดพิษ แล้วก็เอาพิษออกมาก็จะตั้งใจช่วยร่างกายเพื่อจะเอาออกมาทิ้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้สารสกัดเราต้องทำความเข้าใจเหมือนมีคนถามเนะว่าตัว NRF1 เนี่ยคนเป็นโรคหัวใจจะทานได้หรือเปล่า หรือบางคนชอบถามว่าเป็นคนเป็นโรคหัวใจจะทานเกลือดำได้หรือเปล่า มันมีข้อห้ามเนาะสำหรับคนเป็นโรคหัวใจเหตุผลเพราะมันเป็นแบบนี้ทุกคนสารสกัดแต่ละตัวสารอาหารธรรมชาติแต่ละตัวเนี่ย เขาจะมี คุณสมบัติที่มันเป็นส่วนคุณสมบัติของเขาเวลาเราทานสารสกัดเราต้องเข้าใจ คุณสมบัติของสารสกัดและเข้าใจคุณสมบัติความบกพร่องความ เป็นสิ่งของตัวร่างกายเราเองอะค่ะ อย่างสมมุติว่าเกลือดำเนี่ยคุณสมบัติเขาช่วยดึงโลหะหนักออกตามหลอดเลือดเนี้ยเนาะ แล้วคนที่มีพิษในหลอดเลือดสูงๆคนที่มีภาวะที่มีปัญหาหลอดเลือด อักเสบหลอดเลือดบาง เซลล์อักเสบพวกนี้มีใครบ้างพวกเป็นเบาหวาน พวกเป็นความดันโลหิต พวกที่มีความโรคหัวใจโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจเนี่ย มีเยอะมากเลยแม้แต่ทุกโรคเลยนะทุกคน หัวใจอันเนี้ยผู้คนอาจจะไม่งงว่าเอ้ยหัวใจเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับท่อเลือดและหลอดเลือดเนาะ แต่ว่าสมมุติโรคไตเนี่ยมันเกี่ยวกับท่อเลือดและหลอดเลือด ได้ยังไงบางคนอาจจะงงว่าเวลาหมอเขารักษาไตเขาพุ่งไปที่ไตเลยค่ะแต่ที่จริงก่อนไปไตเนี่ยมันจะมีท่อเลือดและหลอดเลือดเป็นเสมือนระบบขนส่งระบบของการระบบหายใจเนาะระบบขนส่งออกซิเจนสารอาหารซึ่งทุกอย่างมันต้องผ่านระบบนี้ค่ะเวลาเราดูแลสุขภาพร่างกายนะทุกคนถ้าเราจับจุด ตัวร่างกายของเราเป็นเนาะเหมือนเรารู้ร่างกายของเราเนี่ยว่าเราจะต้องโฟกัสอะไรก่อนอะไรหลังอะไรเงี้ยเราจะมีสุขภาพดีในทุกปีทุกปีทุกปีเราจะเข้าใจอะค่ะ สรุปนะคะว่าเกลือดำเนี่ยคุณสมบัติของเขาเป็นลากพิษออกมาเนาะเพราะฉะนั้นใครที่มีเซลล์อักเสบหลอดเลือดอักเสบมาก่อนเช่นคนเป็นเบาหวานคนเป็นหัวใจคนเป็นคนที่กินยามาเยอะๆโรคเรื้อรังเยอะๆพวกนี้พอพิษมันถูกเอาออกมาพิษเนี่ย พิษมันคือความร้อนเนาะพอมันร้อนออกมาเนี่ยคนที่เนื้อเยื่อ เซลล์อักเสบเวลาเซลล์ของเราอักเสบนะแล้วเราจะรู้สึกทรมานเจ็บปวดหรือรู้สึกเจ็บปวดบวมแดงอะไรอย่างเงี้ย มันเขาเรียกว่ามันมาถึงระบบของ เนื้อเยื่อเนาะ เวลาระดับเซลล์เนี่ยร่างกายจะยังไม่รู้สึกรู้สาอะไรอะค่ะ แล้วพอมาระดับเนื้อเยื่อเนี่ยเราเริ่มจะรู้แล้วว่ามันเจ็บร่างกายเนาะถ้ามาอวัยวะบางคนในระดับเนื้อเยื่อจะรู้สึกบางคนเนื้อเยื่อบางคนไม่รู้สึกบางคนจะไปรู้สึกในระดับของอวัยวะทีเนี้ยเวลาที่คนที่กินยากดยากดยากดอย่างเงี้ยเขาจะไม่รู้สึกแต่พอเขาเอาพิษออกด้วยการสมมติเขามา ทานสารสกัดแล้วพิษมันถูกรากออกมาแล้วมันเข้มข้นเนาะมันก็จะไปทำให้เกิดความรู้สึกต่อเนื้อเยื่อมันก็จะเกิดอาการเจ็บ เวลาคนฉีดวัคซีนนะทุกคน ฉีดวัคซีนแล้วร่างกายเขาอ่อนแอเนาะพอฉีดปุ๊บ ร่างกายมันสร้างสารอักเสบขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะเอามาจัดการกับพวกสารพิษหรือเชื้อโรคเนาะ แล้วร่างกายของคนที่บกพร่องเนี่ยมันก็คืออารมณ์เนี้ยมันเกิดการ บางแล้วก็เกิดการอักเสบมันก็จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราดูแลสุขภาพเรารู้คุณสมบัติสารสกัดแล้วเราต้องรู้คุณสมบัติของตัวเราว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่มีโรคความดันโรคคนที่มักปวดหัวเนาะคนที่เจ็บมีอาการเจ็บมีอาการเซลล์อักเสบมีภาวะร่างกายอักเสบอะไรพวกนี้เราต้องรู้ตัวเราเองค่ะเพื่อเราจะประเมินได้ถูกแล้วเราจะใช้สารอาหารหรือว่าอาหารที่เราจะมากินช่วยเยียวยาร่างกายเนี่ยเราจะใช้ได้ถูกตรงถูกทางทุกคนซึ่งเกลือดำคลอโรฟิลหรือ2ตัวนี้เนาะเขาจะอยู่ในกลุ่มที่แบบช่วยลดพิษแล้วก็ดึงพิษออก อันนี้มันเป็นแบบที่ทุกคนจับต้องได้ แล้วแต่พอว่ากินอย่างที่เนะกล่าวไปมันก็จะมีอาการ side effect สำหรับคนที่มีภาวะหลอดเลือดบวมแดงเนาะมันก็จะเกิดอาการมึนหัวมากขึ้นปวดหัวมากขึ้นแต่ถ้าเราเข้าใจ เขาทำให้เราเป็นแบบนี้ไม่ได้ทำให้เกิดเขาเรียกว่าปัญหามากขึ้นเนาะแต่มันกำลังจะแก้ปัญหาค่ะทีนี้เวลาการจะแก้ปัญหาในร่างกายถ้าเราไม่เข้าใจเนาะเราก็จะด่วนสรุปด่วนตัดสินใจ ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยอันนี้หลายคนจะพลาดตรงเนี้ยแต่ถ้าเราเข้าใจเราต้องกันเหนียวเราต้องรู้ว่าเอ๊ะเราทำยังไงถึงจะทำให้ลดการอักเสบตัวนี้เนาะสารสกัดเขาจึงมีหลายรูปแบบค่ะอย่างเบต้ากลูแคนเนี่ยจะเป็นสารสกัดที่เขาช่วยซับพิษช่วยเก็บกินขยะเวลาสมมุติมีการรากพิษออกมาเนาะเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเทศบาลเขาจะเคลียร์เขาจะเก็บกินซึ่งคนที่ทานเบต้ากลูแคนเนี่ยก็จะเป็นเกรดพรีเมียมขึ้นมาอีกหน่อยเนาะเป็นระดับของสารสกัดที่ราคา ขึ้นคือในร้านนี้นะถ้าจะพูดตามตรงก็เป็นสินค้าที่ค่อนข้างจะเป็นตลาดบนนะทุกคนคำว่าตลาดบนคือตลาดของคนที่กลุ่มรักสุขภาพแบบระดับเซลล์ระดับ DNA จริงเนาะเพราะว่าผลิตภัณฑ์มันก็ราคาสูงแต่ทีนี้ราคาสูงตรงนี้มันดีตรงที่ว่าระยะยาวอ่ะมันไม่ต้องมานั่งกังวลในเรื่องของว่าเอ้ยตับจะพังไหมไตจะพังไหมจะมีปัญหาต่อระบบเซลล์ไหมอันนี้ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าสารสกัดทุกตัวเนี่ย ที่เนเอามานะมันจะเป็นการ save เซลล์เพียงแต่ว่า รูปแบบของการใช้ความนิ่มนวลเนี่ยมันจะต่างกันอย่างเกลือดำอย่างที่กล่าวไปแล้วคลอโรฟิลกล่าวไปแล้วแต่ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาจะอารมณ์นิ่มนวลค่ะพอกินเข้าไปเขาจะไปช่วย activate ทำให้เม็ดเลือดขาวชาญฉลาดฉลาดในการรู้ว่าอันเนี้ยไม่ใช่พวกเดียวกันนะต้องจัดการต้องเอาไปทิ้ง ไม่ใช่ว่าเอามารวมกันเพราะว่าอย่างเม็ดเลือดขาวถ้าเขาไม่ฉลาดเขาจะเข้าใจว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยเป็นพวกเดียวกันเพราะเซลล์มะเร็งมันคือเซลล์ที่มันพัฒนาการหรือว่ามันกลายพันธุ์มาจากเซลล์ของร่างกายซึ่ง นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 10% คือเซลล์ของเราเนาะอีก 90% มันจะเป็นพวกเชื้อไวรัสจุลินทรีย์แบคทีเรียเชื้อราแล้วเวลาคนเป็นมะเร็งมันจะเป็นมาจาก ตัวของเซลล์ร่างกายตัวเองดันกลายพันธุ์เพราะว่าไอ้เชื้อราเชื้อโรคแบคทีเรียมันกลายเป็นแบคทีเรียที่ไม่ดีค่ะเนื่องจากมันเจอมลภาวะที่เป็นพิษเนาะ นั่นแหละ เวลาเราใช้เบต้ากลูแคนมันก็จึงแบบดีตรงเนี้ยดีตรงที่ว่าทำให้เม็ดเลือดขาวชาญฉลาดทำให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่ซื่อบื้อไม่งงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาเซลล์กลายพันธุ์ก็จะรู้ว่าเอ้ยไม่ใช่พวกเดียวกันต้องจัดการซึ่งเบต้ากลูแคนเขาจะมีพิษกับเซลล์มะเร็งเขาจะไปลดจำนวนของเซลล์มะเร็งที่มันจะกลายพันธุ์อะไรเงี้ยเขามีงานวิจัยเยอะแยะนะทุกคน อันนี้คือคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนทำงานเหมือนกับเทศบาลช่วยลดขยะลดพิษช่วยจัดการสิ่งแปลกปลอมในร่างกายเนาะลดการอักเสบ ถ้าหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาใช้สารสกัดแนะนำให้ใช้เบต้ากลูแคนเนเองก็สบายใจนะทุกคนเพราะว่าไม่ต้องกังวลอย่างนี้เนี่ยจะประชุมแอดมินทุกคนเนาะเวลาใครใช้สารสกัดแล้วเป็นยังไงทุกคนที่มาซื้อสารสกัดเนี่ย ที่ต้องแบบบางคนอาจจะรู้สึกรำคาญว่าทำไมต้องถามเยอะจังเลยเนาะคือที่ถามคือจะถามปูมประวัติปูมความหลังของคนที่มาซื้อสารสกัดว่าป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าทานยาอะไรอยู่หรือเปล่ามีโรคอะไรหรือเปล่าเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะเนาะแต่ถ้าเบต้ากลูแคนเนี่ยมันสบายใจไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุทานยาวๆๆๆไปเลย ฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 ก็เหมือนกันค่ะฮอทอนเนี่ยมีอุบัติเหตุนิดเดียวนิดเดียวสมมุติว่าฮอทอนเขาเป็นกลุ่มช่วยฟื้นฟูท่อเลือดและหลอดเลือดเนาะมันจะมีอย่างคุณโสภาเขาทานคุณโสภาเนี่ยเป็นมะเร็งนะคะแล้วเขาใช้เบต้ากลูแคนยาวๆเนี่ยร่างกายเขาดีแต่ว่าบางทีเขายังมีอาการชาขาชามืออะไรเงี้ยเน็กก็เลยแนะนำว่าทานตัว ฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 นะซึ่งคุณโสภาเนี่ย เขาพอเขาทานฮอทอนไปเนาะซึ่งเนจะบอกให้นะคนที่ทำคีโมฉายแสงใช้รังสีกับร่างกายกล้ามเนื้อมันจะมีปัญหาเนาะโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจเซลล์ไมโตคอนเดรียมันจะมีปัญหาเนก็ให้เขาไปทานฮอทอนเขาบอกว่าทานไปแค่เม็ดเดียวมันก็รู้สึกแบบมันหวือหวือหวาหวามันสไลด์ก็คือตัว สมุนไพรฮอทอนอ่ะทุกคนเขาจะไปช่วยทำให้เกิดกระบวนการในการเหมือนกับ อารมณ์เหมือนสไลด์อะเนาะ <laughs> จะพูดว่าไงดีภาษาชาวบ้านคือมันไปไล่เส้นอะทำให้หลอดเลือดที่มันตีบเสื่อมสภาพเนี้ยเพราะว่ามันไปเจอคีโมเจอฉายแสงเนาะมันค่อยๆมีการฟื้นขึ้นมาค่ะเราก็จะรู้สึกเนก็เลยบอกทานไปทีละ1แคปซูลไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ดื่มน้ำบางคนเนี่ยต้องทานแบบนี้ต้องเข้าใจสภาพของตัวเองนะอันนี้คือ สารอาหารนะเบต้ากลูแคนเนี่ยสารอาหารฮอทอนก็สารอาหาร ทีนี้มากลุ่มเทคโนโลยีซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ต้องใช้ความเข้าใจเยอะมากเลยอะค่ะเพราะว่าอย่างเวลาการทานเนาะสำหรับคนทั่วไปเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่คำว่าคนทั่วไปคือคนที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองปกติแต่สำหรับคนที่มีรอยโรค แบบมันจะมีรอยโรคแบบไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีรอยโรคเนาะกับแบบที่รู้ตัวว่าตัวเองมีรอยโรคถ้ารู้ตัวว่าตัวเองมีรอยโรคเนี่ยมันก็จะ ใช้สารสกัดอย่างเข้าใจนะแต่ถ้าไม่รู้เนี่ยบางทีเนจะแนะนำทุกคนเนี่ย ทาน1แคปซูล1แคปซูล1แคปซูลก่อนเพราะอย่างบางทีบางคนมาถามว่า Nrf2 เนี่ยทานยังไงบางทีท่านนี้บอกทาน high dose บางคนไปทาน high dose 6แคปซูลแล้วไม่เข้าใจร่างกายมันก็จะเกิดการงงว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะคำว่าเทคโนโลยีอ่ะ มันเขาเรียกว่ามันมีความสามารถมันมีประสิทธิภาพมันมีอัตราการเร่งเนาะ เร่งในการที่จะช่วยกู้ร่างกายแบบนี้ค่ะพอมันเร่งอ่ะมันเหมือนอารมณ์เรา วาร์ปไปที่อีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยในร่างกายมันจะเกิดความรู้สึกวูบวูบวับวับอะไรเงี้ยบางคนก็จะมาเล่าให้ฟังซึ่งในเองก็จะเกิดภาวะนั้นเนาะแต่ถ้าเราเข้าใจเราจะรู้ว่าอ๋ออันนี้มันคือกระบวนการที่เข้าไปแก้ไขยีนในร่างกายของเราค่ะซึ่งอย่าง NRF2 เนี่ยเขาจะไปช่วย เมื่อเช้ามีคนถามว่า NRF2 ถ้าเรากินอยู่แล้วแล้วเรากิน NRF1 มันทำงานต่างกันยังไง NRF2 เนี่ยเขาเปรียบเสมือนอย่างนี้ทุกคนสมมุติว่ามันมีหินทับเราอยู่เนาะ NRF2 เนี่ยเขาจะช่วยขจัดหินเนี่ยให้ออกไปให้หมดเลย เอาออกไปไม่ให้มันทับไม่ให้มันไปอุดตันไม่ให้มันไปอยู่ในท่อเลือดเรา หินมันอุดตันอยู่หรือว่าหินมันทับเราอยู่อุปมานะ ส่วน NRF1 เนี่ยหน้าที่ของเขาคือว่าไปเพิ่มศักยภาพความสามารถของ คนที่เอาหินตัวเนี้ยเพื่อจะให้สามารถจะขนหินออกไปให้ได้หมดให้เกลี้ยงเกลาให้หมดจดเนาะ อุปมามันเป็นแบบเนี้ยแต่อันนี้เป็นพูดเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบก็คือว่า Nrf2 อ่ะ Nrf1 อ่ะตัว Nrf1 เนาะเขาจะเป็นตัวเร่งความ แรงเร่งประสิทธิภาพของ Nrf2 ให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนฟังแล้วคนที่ทานอยู่เนาะ ก็จงรู้ว่าวันนี้เรายัง ไม่จำเป็นต้องทาน Nrf1 เราก็ยังไม่ต้องจำเป็นก็ได้ทาน Nrf2 ไปเรื่อยๆก่อนก็ได้แต่ถ้าเราทาน Nrf1 ประสิทธิภาพของ Nrf2 เนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นนี่จำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะแต่มันสูงในระดับที่มันไปเขาเรียกว่าสะสาง สมมุติว่าเรามี สนิมมีขยะมูลฝอยอยู่ในร่างกายเนาะอย่างตัว Nrf1 น่ะความโดดเด่นของเขาคือว่าเขาเร่งอัตราของการทำให้ออกซิเจน พลังงานในร่างกายธาตุที่ให้พลังงานนะเนาะมันจึงมีผลต่อหลอดเลือดฝอยอะค่ะคนที่ทานเนิร์ฟวันในเนิร์ฟวันเนี่ยคนที่เป็นฝ้าเป็นกระอันนี้เป็นผลดีมากเลยคนที่เป็นไต คนที่มีสภาพหลอดเลือดที่มันตีบหรือคนที่เป็นริดสีดวงคนที่ เวลาเป็นริดสีดวงหรือเวลาที่เราเป็นหลอดเลือดตีบหรือเวลาที่เราเป็นฝ้ากระหลอดเลือดดำที่มันปูดๆเนี่ยเนาะ มันคือภาวะที่เซลล์เนี่ยไม่สามารถขนขยะไปทิ้งได้อย่างมีประสิทธิภาพอะค่ะซึ่งตัวเนิร์ฟวันเนี่ยเขาช่วยเรื่องนี้ช่วยขนขยะไปทิ้งอย่างมีประสิทธิภาพ นะทุกคน เมื่อกี้เนเห็นน้องเฟิร์นเขาจะมาคุยกันนะกับเนหรือเปล่าไม่รู้โอเคนะคะมาทักทายกัน <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรแล้วพูดแต่เรื่องสารสกัดนี่แหละเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องการ บริหารร่างกายแล้วทำให้มันเกิดสมดุล ทั้งระบบกับร่างกายนะทุกคนโอเคเดี๋ยวนี้ขออนุญาต ไปก่อนนะเนี่ยชงคลอโรฟิลดื่มตอนเช้าตอนเช้าเบต้ากลูแคนไปแล้ว สารอาหารทานครบแล้วแล้วก็มีโปรตีนก็ทานครบแล้วตอนนี้ใครอยากได้โปรตีนทดแทนที่ฟื้นฟูทั้งระบบ full option ทักมาได้นะคะ บายทุกคน